สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมเป็นตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ชมไก่อารมณ์ดีนะครับซึ่งเราขังไว้เฉพาะกลางคืนเพราะ กันหมากันสัตว์มันมา รังแกมันนะครับแต่ตอนกลางวันเราจะปล่อยให้มันเดินเล่นในไร่ในสวนที่ไร่อภิรัชนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูต้อนรับเช้าวันใหม่ของมันก่อน อันนี้เรา หุงข้าวเพื่อไก่ด้วย อ่า อีกตัวหนึ่งมันยังเขินอยู่นะครับเป็นไก่ดำตัวผู้นะครับอยู่ข้างในยังไม่ออกมา เป็นไก่ดำสายพันธุ์มองโกนะครับ สองตัวนี้เป็นไก่ดำสายพันธุ์ภูฐานนะครับ ภูพานภูฐานนี่เลย อ่า ครับ เผื่อไว้อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ออกไข่แล้วนะครับ เจ้าดำเนี่ยเจ้าดำตัวนี้ออกไข่แล้วตอนนี้ออกไข่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปดูไข่มันก่อน โอเคครับผม ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ